สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความสวยของไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้คือหมากผู้หมากเมียนะคะ ต้นนี้จะใบยาวนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าหางหงส์ค่ะ แต่ก็อยู่ในตระกูลเดียวกับหมากผู้หมากเมียนะคะ ขอบใบของเขาก็จะมีสีแดงสดเลยนะคะ เป็นไม้มงคลใบสวยอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกไว้ประดับสวนนะคะ เป็นไม้โชว์ใบค่ะ สำหรับต้นนี้ ต้นแม่ของเขาก็จะเอนนะคะ แต่ก็จะมีหน่อขึ้นมา หน่อใหม่ขึ้นมาก็สวยค่ะ ต้นแม่ที่เสียทรงก็จะตัดออกไปเพื่อขยายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ยังไม่มีหน่อใหม่นะคะ แต่ว่าทรงของเขาไม่สวยแล้วค่ะ เราก็จะไปตัดแต่งใหม่นะคะ ปลูกใหม่ให้เขาสวยค่ะ วันนี้ก็จะตัดมา2ต้นนะคะ ช่วงโคนเราก็จะตัดได้เป็นท่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็คือท่อนปลายนะคะ เราก็จะมาทำเสาใหม่ค่ะ แบบนี้ก็เรียกว่าทำเสานะคะ ดินก็จะใช้ดินผสมกับขุยมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ ดิน3ส่วนเราก็จะใช้กับมะพร้าวขุยมะพร้าวแค่1ส่วนเองนะคะ กดให้เขาอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำหมากผู้หมากเมียใบเขาจะเยอะค่ะ จะทำให้หนักทำให้ต้นเขาเอนได้ค่ะ ต่อไปก็จะมาชำท่อนๆที่เราได้ตัดโคนเขาออกไปนะคะ หมากผู้หมากเมียก็จะขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ตัดเป็นท่อนๆมาชำ เขาก็จะแตกรากแตกยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะที่ตัดเป็นท่อนๆไว้ ก็จะเอาทางโคนลงนะคะ อีกไม่นานก็จะแตกรากแตกยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมากผู้หมากเมียต้นตรงทรงสวยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ